มี เอฟ ซี บางท่านถามมาว่า เล่นหนังเล่นละครนี่ยากไหมจะบอกว่ายากก็ยาก จะบอกว่าง่ายก็ง่าย งานอะไรก็แล้วแต่ถ้าใจเรารักนะ มันจะไม่ยาก อย่างหนังละครนี่อาจารย์นายรักมาตั้งแต่ เกิดมาแล้วการแสดงเนี่ย การร้องเพลงกับการแสดงนะ รัก รักมาก ร้องเพลงเป็นตั้งแต่ ชั้นป หนึ่งเลยนะชั้นป หนึ่งนี่ อาจารย์ชายเมืองสิงห์กำลังดังเลยขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ จำได้ทุกเพลงจำจากวิทยุนะที่บ้านไม่มีวิทยุ เดินผ่านบ้านใครไปโรงเรียนนี่ ถ้ามีเพลงของอาจารย์ชายเมืองสิงห์ ต้องยืนฟังก่อน จำได้นี่ถือว่าใจรัก จำได้แทบทุกเพลงนะเป็นร้อยๆเพลงนะเพลงอาจารย์ชายเมืองสิงห์ อาจารย์นายจำได้ ก็แสดงว่าเรารักในสิ่งนี้เรามุ่งมั่นในสิ่งนี้ก็ถือว่าทำได้ ง่ายนะ การเล่นหนังเล่นละครเหมือนกัน ว่า ยากก็ยากว่าง่ายก็ง่าย ขึ้นกับใจรักอย่างที่บอกนั่นแหละ อย่างท่องบทนี่ ยากไหม บางท่านถาม ก็ยากแล้วแต่ถ้าบทยาวนี่มันก็ยาก ถ้าบทสั้นนี่ก็ง่าย นะแต่ถ้าบทยาวเราทำความเข้าใจกับมัน ว่ามันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไงยังไงมันจะมีอยู่ในนั่นแหละ เรื่อง นะ เราก็ท่อง ท่องนี่ผู้กำกับการแสดงบางท่านนี่ต้องเป๊ะนะต้องเป๊ะต้องให้ได้ ต้องให้เกียรติคนเขียนบท ท่านบอกนะ ผู้กำกับบางท่านก็บอกว่า เอาเป็นแบบว่า ให้อยู่ในครรลองเดียวกันความหมายเดียวกัน คือมันจะเป็นธรรมชาติก็แล้วแต่ นะถ้าถ้าท่องให้เป๊ะนี่เราจะตีบทยังไงให้เป็นธรรมชาติก็ได้นะเพราะว่าใจเรารัก ไม่ถือว่ายาก ที่ผ่านมา ก็ ผ่านฉลุยตลอด ระยะหลังมานี่ปัจจุบันนี่ก็ รู้สึกว่าเทคเดียวนะ เมื่อก่อนนี่ทำอารมณ์นี่จะยากนะทำอารมณ์นี่จะยากอารมณ์สีหน้าสีหน้าเศร้าสีหน้าสงสัย นะ ทำยังไงทางพอตัวละคร ท่านที่นั่นพูดมานะส่งมาให้เรานี่เราสงสัยในคำพูดเนี่ยจะทำหน้าตายังไง นะท่านผู้กำกับก็จะมาบอกผู้ช่วยผู้กำกับก็จะมาบอกว่าทำหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้นะสงสัย ก็ได้มาจาก ท่านผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับทีมงานนี่แหละนะ ก็ถือว่าเขา เป็นครูบาอาจารย์ของเรานะจะอายุน้อยอายุมากไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวเขาอาจจะอายุน้อยกว่าอาจารย์นาย อาจารย์นายก็ถือว่าเป็น ครูของอาจารย์นะครูบาอาจารย์ของอาจารย์นายนะ นะเหมือนเราไปเรียนหนังสือนี่ตอนอายุมากเนี่ยไปเรียนหนังสือที่มหาลัยนั่งฟังอาจารย์มาสอนเรานี่มีแต่อายุน้อยๆนะเราก็ถือว่าเป็นครูเป็นครูของเรานะต้องเคารพท่าน นะแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยในกองถ่ายเนี่ยเหมือนกันประสบการณ์เขาจะเยอะกว่าอาจารย์นายหลายเท่านะ ก็ถือว่าเขาเป็นครู นะ ก็อยู่ในทีมงานการแสดงออกไปแสดงหนังแสดงละครตามสถานที่ต่างๆนี่ก็สนุกนะก็สนุกอยู่ในใจเนี่ยถ้าใจเรารักมันก็สนุกนะนั่งรอเข้าฉากนี่ก็ท่องบทไปก็สบายสบายเดินไปเดินมา ก็ไม่ถือว่ายาก มันจะยากสำหรับคนที่ ใจรักอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้ว พรสวรรค์ไม่มีนะใจรักอยู่พรสวรรค์ไม่เท่าไหร่คือพูดง่ายๆมันขึ้นอยู่กับสมองด้วยนะสมองทึบสมองไม่ทึบนะเหมือนเรียนหนังสือนี่เรียนหนังสือปึกหนาสาโหดเรียนหนังสือเหมือนอยู่ในชั้นเรียนเนี่ย ก็มีคนเรียนเก่งเรียนระดับกลางเรียนระดับปึก นะ จะสอบได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเหมือนกันไปทำงานอะไรก็แล้วแต่อย่างออกกองเนี่ย นะ คือว่าบางคนเก่งไม่ปึกก็มีแต่ว่าบางที บางทีนะเข้าฉากนี่บางคนนะเข้าฉากพอเข้าฉากปุ๊บท่องบทมาได้แล้ว มันคือ อ่อนตายตายกลางอากาศก็มีไปไม่เป็น action มันก็ไปไม่เป็นนะบางทีมันไม่แน่นอน ของอย่างนี้มันมีครูบาอาจารย์ เราต้อง ยกมือท่วมหัวก่อนก่อนที่จะเข้าบริเวณ location เนี่ยบริเวณที่ ถ่ายทำเนี่ยพอลงจากรถเนี่ยหรือขับรถไปเข้าไปในบริเวณต้องยกมือไหว้ สาธุเจ้าที่เจ้าทางก่อนไม่ใช่ธรรมดานะ รับรำลึกถึง ครูนะท่านผู้กำกับที่สอนเราใครต่อใครเนี่ยนะรำลึกถึงเขา ให้เขาช่วยเข้าไปก็ยกมือไหว้แต่ละคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าไปถือว่าตัวเองนี่อายุมากอย่าไปถือตัวเรื่องทิฏฐิอะไรต่างๆให้ทิ้งไว้ที่หน้า location นะเข้าไปในวัดนี่ถ่ายในวัดนี่นะสมมติถ่ายในวัดนี่ เข้าไปในวัดนี่ขับรถเข้าไปก็ต้องยกมือไหว้ท่วมหัวไหว้สถานที่ กลับออกมานี่เลิกกองเราก็ต้อง ยกมือไหว้สถานที่ก่อนนะไม่ใช่ว่า จะเป็นสถานที่วัดหรือสถานที่อะไรตามทุ่งนาอะไรก็แล้วแต่นะออกจากพื้นที่เราก็ต้องยกมือไหว้เข้าพื้นที่เราก็ต้องยกมือไหว้สถานที่ทุกสถานที่นี่ จะว่ามีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของเจ้าที่เจ้าทางก็ช่างนะเราต้อง ยกมือไหว้ไว้ก่อนนะใครว่าจะเป็นเป็นสายมูไม่เป็นสายมูอะไรก็แล้วแต่เราต้องยกมือไหว้ไว้ก่อนนะท่วมหัวไว้ก่อน นะ สถานที่ต่างๆอยู่บนโลกนี้มันเกิดก่อนเราไม่รู้กี่ ล้านล้านล้านปีแล้ว อาจจะมี ซากศพอะไรทับถมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เขาย่อมจะมี วิญญาณนะเขาสิงสถิตอยู่แถวนั้นเราก็ต้องยกมือไหว้เขานะถ้าเราไม่ทำนี่ เข้าไปนี่บางทีอาจารย์นายลืมนะเป็นจริงๆนะ ลืม ยิ่งในวัดนี่นะเราต้องเข้าไปกราบพระประธานก่อนเลยไปถึงนะ ลืมบทท่องมาดีๆนี่พอ action ลืม นะทีนี้ เขามาถวายสังฆทานนี่รับบทพระนะ เราจะให้พรนี่นะให้เขา ธรรมดาให้พรนี่ ง่ายนะหรือว่ากรวดน้ำนี่ง่ายมันติดปากแล้ว มีอยู่วันหนึ่งนะ ลืมกราบท่านพระประธานของเราในวัดนะ ลืมนะ พอเข้าฉาก action แล้วลืมเลยว่าไอ้กรวดน้ำนี่เอ๊ะจะพูดอะไร นะเป็นนานนะทางกองถ่ายเขาก็ไม่ถามเขาก็นึกว่าอาจารย์นายบริกรรมคาถาอะไร แต่ความจริงนี่หลับตาทำปาก เอ๊ะจะพูดอะไรเนาะเนี่ยโอ้ยลืมเอ๊ะขึ้นต้นยังไงเนี่ยนะแต่ทำปากมุมมิผู้มีขึ้นต้นยังไงนะแต่ไม่มีเสียงนะ ทางผู้ทีมงานนี่ผู้กำกับกับผู้ช่วยผู้กำกับนึกว่าอาจารย์นายท่องคาถาอะไรนะก็ว่า แต่ความจริงลืมนะมันเขาเรียกว่า dead air ทีนี้ไปได้ระยะหนึ่งนะประมาณโอ้ประมาณห้านาทีนู่นแหละนะ action ลืมไปประมาณห้านาทีถึงนึกได้นะกรวดน้ำยะถาวริวหา โอ้โห แล้วก็พอ เลิกกองนะ ถ่ายหมดแล้วอาจารย์นายหมดอาจารย์นายมานึกทบทวนเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วันนี้ ลืมกราบพระประธานนะนี่สำคัญมากนะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอย่าลืมประมาทไม่ได้ เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนี่นะ อาจารย์นายนี่เคยอยาก อยากจะเล่นหนังแสดงหนังใหญ่นี่ให้ได้เล่นตลอดเรื่องเลยนะ นี่เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย เราว่าเราจิตเรานี่ฝึกมาดีแล้วนะเคยนั่งสมาธิภาวนาฝึกมาดีแล้วเราก็อธิษฐานกับจิตเรานี่แหละ ให้เราได้เล่นหนัง ได้เล่นตลอดทั้งเรื่องเลยนะ นะสมัยเมื่อ สี่ห้า ปีนี่ หนังภาพยนตร์เรานี่ซบเซาเหมือนกันนะ มีเรื่องนี้แหละฉายได้เกือบสองร้อยล้านนะมีเรื่องนี้ออกมาฉายเนี่ย ดังเปรี้ยงเลยอาจารย์นายได้เล่นเรื่องนี้แหละนะ เอาไว้วันหน้าเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนะสาธุ ตามอาจารย์นายมานะ <laughs>